ก็สวัสดีกันด้วยครับ นี่ก็อยู่กับช่อง TDN Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามา ลอง Top Speed PCX 2018 นะ ว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่ เดิมๆนะครับ เดิมเครื่องชุดข้างเดิมๆหมด มีแค่ท่อกูไปเดียว เดี๋ยวจะให้ดูท่อกู เนี่ยท่อกู เดี๋ยวเราไปลอง top speed กัน เดี๋ยวไม่เชื่ออีกว่ารถเดิมๆเดี๋ยวจะบิด ล้อลอยให้ดูว่ามันเดิมไหม บิดล้อลอยดูว่ามันจะว่าเดี๋ยวไม่เชื่อกันอีกว่ามันรถมันเดิมๆ สักครู่ น่าจะเห็นอยู่นะไม่ นะครับน่าจะเห็นนะเมื่อกี้ ล้อลอยได้ประมาณ124เดี๋ยวจะไปลอง บนถนนกันว่าจะได้เท่าไหร่ ก็ รถเดิมๆนะครับไม่มีอะไรเลยมีแค่ท่อกูผ่าหมก ใบหนึ่ง นอกนั้นเดิมหมดเม็ดก็เดิมชามก็เดิมชุดข้างเดิมหมดครับ แล้วก็มีล้อ17แค่นี้ ไม่รู้ว่าใส่ล้อ17แล้วไมล์มันจะเพี้ยนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปลองกันว่าลอง top speed ว่า PCX 2018 น่ะเดิมๆจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ แต่เดิมๆก็ขี่สนุกนะ เออหลุม <laughs> เดี๋ยวเราไปลองดูกัน ไม่รู้ว่าไมค์จะเห็นหรือเปล่านะครับ เผื่อคนอยากรู้ว่า PCX 2018 เดิมๆเนี่ย มันจะขี่สักเท่าไหร่ โดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะฮะมีแค่ท่อไปเดียว ท่อผ่าหมกด้วย เดี๋ยวไปลอง top speed กัน โอ้ยหลุม ลมก็แรงครับวันนี้ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะวิ่งโต้ลมหรือเปล่า ลมมันแรงมาก ผมก็ไม่แน่ใจมุมกล้องนะว่ามันจะเห็นไมค์หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นไมค์รถหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองหมอบดูเลย ดูดิว่ามันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่ ติดรถกระบะ รถเยอะครับช่วงนี้ โอ้รถเยอะมาก ขอข้ามไปฝั่งนู้นก่อน ไฟแดงอีก ตรงนู้นเขียวเราไปได้ เราจะมาลอง top speed กัน เดี๋ยวเอานั่งขี่กันแล้วก็เดี๋ยว ไปเป็นหมอบ เดี๋ยวลองนั่งขี่กันนะ ไม่รู้เสียงลมจะเข้าหรือเปล่านะ ไม่รู้ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไมค์ด้วยหรือเปล่า90แล้ว96โอ้ยลมโคตรแรง100ลมแรงจัด106 108 109 110โอ้111น่ายังไม่ไปแล้วครับ112 113แล้ว114แต่มา114ครับไม่ไหวแม่งต้าลมแรงมากเลย รถสายทั้งคันเลยอะ114นะนั่งขี่เมื่อกี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แต่ไม่ไหวอะลมแรงจัดเลยอะ PCX เวลามันใส่117นี่โดนลมไม่ได้เลยครับโดนลมแม่งรถแม่งโยกทั้งคันอะ เสี่ยงว่ะล้มมาแม่งไม่คุ้ม เยสเวฟ125เอาไปลอง top speed เรากันเนาะเราจะไม่แข่งกับใครเพราะรถเราเดิมๆนะ เมื่อกี้ได้114เดิมๆนะครับนั่งขี่เมื่อกี้ ก็ช่วงนี้ใช้แต่รถยนต์นะครับรถ มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขี่เลย PCX คันนี้มันจอดประมาณ เป็นเดือนแล้วอ่ะไม่ได้ขี่อ่ะ2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วอ่ะ ไม่ได้ขี่ไม่ได้สตาร์ทเลยนะคันนี้ เอามาซิ่งข้างใน เดี๋ยวมันจะเบื่ออยู่บ้าน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะรถแม่งเยอะมากเลยลมก็แรงอ่ะ อย่างที่บอกครับว่า PCX มันโดนลมแล้วแม่ง สายแม่งสะบัดอ่ะ ไม่ได้แฮนด์สายนะแต่ว่าท้ายมันอ่ะท้ายมันจะสายท้ายมันเหมือนท้ายมันปัดอ่ะ เวลามันเจอลม แต่ตอนใส่ล้อเดิมมันไม่เป็นนะมันมาเป็นตอนใส่ล้อ17อ่ะเหมือนล้อเล็กมั้งแล้วโดนลมไปแล้วรถมันสาย เราไปลองดีกว่าขึ้นเนินด้วย60แล้ว70นี่ยังไม่หมอบนะ80 90แล้ว100แล้ว103 106แล้ว108 110 112ยังให้หมอบเลยเราจะลองหมอบดูนะ114แล้ว115มันไม่ขึ้นเลยว่ะทุกคน รถแม่งตัดแล้วอ่ะ ได้ประมาณ115เองว่ะนั่งขี่น่ะ มันหมอบไม่ได้เลยลมมันแรงอะทุกคน หมอบรถแม่งสายใช่ไหม ได้ประมาณ115นะครับ นั่งขี่นะ แม่งไม่ได้หมอบเลยหมอบแม่งหมอบไม่ได้เลยอะ รถแม่งโยกจัด ผมไม่กล้าเอง ผมไม่กล้าหมอบรถแม่งสายอะ แม่งเสี่ยงเกินผมไม่กล้าหมอบผมไม่ใจพอ ก็สรุปนะครับว่า เอาเป็นว่านั่งขี่แล้วกัน ได้ประมาณ115นะ รถแม่งไม่ไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่ไม่ไปผมไม่กล้าหมอบว่ะ ก็สรุปนะครับได้115นะนั่งขี่แต่ไม่กล้าหมอบจริงๆ ก็ ช่อง TDN Channel ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ